เฮ้ยป้าป้าถึงเวลาแล้วไปเรียนดีกว่าเร็ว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 ป้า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  เฮ้ยเร็วเร็วดิ
โอ้ยเราเล่นอยู่อย่ามายุ่งกับเรา
คนอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับการเล่นโทรศัพท์ของสังคมนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ก็มีโทษมากมาย อย่างงู้นอย่างนี้ทำให้สมาธิสั้นทำให้สายตาเสีย เราควรจะแบ่งเวลาเล่นให้ดี เพราะโทรศัพท์เป็นสิ่งทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นในชีวิตประจำวันของเราครับ ปัญหาส่วนมากที่คนมักพบเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ก็คือว่าคนส่วนมากมักจะติดโทรศัพท์มากเกินไปทำให้ครอบครัวแตกแยกไม่มีเวลาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว และก็มักถูกล่อลวงไปทางที่ผิด เพื่อไปทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือบางทีก็ได้เพื่อนไม่ดีทางอินเทอร์เน็ตครับ ปัจจุบันเครื่องมือสื่อสารได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้น มันมีทั้งประโยชน์และโทษ ขึ้นกับว่าตัวเราและตัวเพื่อนๆจะเลือกใช้มันในอย่างไร
หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์และสาระจากคลิปนี้นะคะ
พวกเราก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี